สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ช่องสามียายหน่อยสายฮาโอ้ยลืมเสือสอง <laughs> ช่องแม่หน่อยสายฮาเดี๋ยวแม่หน่อยขออนุญาตแป๊บหนึ่งไปเอาน้ำก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะทุกคน ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยงแล้ว จะเที่ยงแล้ว ได้อะไรทานข้าวเนาะค่ะเพื่อนๆ ได้อะไรทานข้าวเนาะ จะเที่ยงแล้ว Hello beautiful Hello Good morning ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยกำลังจัดชั้นหนังสือค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Going to India อ๋อ อยู่อินเดียเหรอ Hi I am Thailand I'm Thailand <laughs> India <laughs> How are you? <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ กดไลค์ ไลค์ กดไลค์ ติ๊กไลค์ให้หน่อย <laughs> กดไลค์ กำลังเอาหนังสือขึ้นชั้นค่ะ Library books Library books your shelf <laughs> Beautiful thank you อ้าว สาวโส กดแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง ลงไลฟ์แล้วเหรอ เริ่มหนึ่งจ้า ลงไลฟ์แล้วเหรอ ลงไลฟ์แหละติ สาวโส สาวโส channel สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ปังๆ นะคะ ปังมากเลย สาวโสปังมากเลยช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจคุณยาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ งานหลายๆ โสมื้อนี้ ลงแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ รักนะจุ๊บๆ เช่นกันค่ะ รักนะจุ๊บๆ เช่นกัน <laughs> มื้อนี้งานหลาย มื้อเช้าก็ยาก มื้อเช้ามาเฮ็ดงานสายเด้ มื้อเช้านี่โส ช่วงนี้ก็ยากแหน่จักหน่อย หั้นนะ ช่วงนี้พี่ก็ยาก พอดีหนังสือก็หลาย เด็กน้อย เดี๋ยวนี้เด็กน้อย ช่วงนี้เด็กน้อยปิด เปิดเทอมแหม เลยยากหลายโส <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นจังไดแน่ พักนี้สวยค่ะ มีความรัก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ บ่แม่น นักศึกษาเปิดเทอมใหม่ นักศึกษาเปิดเทอม ก็เลยแต่งตัวนั่นหน่อย เจ้าก็เบิ่งพี่ใส่โลด นักศึกษาเปิดเทอมแล้ว บัดนี้กะบ่แม่นหยังดอก แต่งตัวมันดูดีซื่อดอก นักศึกษาเปิดเทอมแล้ว ยากตั๊ว นักศึกษาเปิดเทอมแล้วก็เลยแต่งตัวให้ดูดีเฉยๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ คันเปิดเทอมก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็สิแต่งตัวดูดีแหน่จักหน่อย มันบ่สวยดอก แต่แต่งตัวดูดีเฉยๆ ส่งรายชื่อผู้ให้กองคลังด้วยนะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หยอกกันน่ะล่ะ มันดีแล้ว คุยกันสนุกสนาน ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ย ก็ใครดอก ผู้ลางคนคือปังแท้ ปังมากเลยนะ ผู้ลางคน <laughs> อัน เสียงใครเดินมา จักหน่อยเจ้าก็สิได้ 100 เหรียญเด้อ อีก 20 เหรียญหนึ่งเจ้านั่น อีก 20 เหรียญก็จะได้ 100 เหรียญ ใครแน่ด้วยจ้าเว้ย สุดยอด สุดยอด พี่เห็น มื้อเช้านี้พี่ขึ้น 5 เหรียญ <laughs> บ่ได้ขึ้นหลายดอก มื้อเช้าขึ้น 5 เหรียญ เลยได้ 55 เหรียญ ยายต้อยได้ 18 พะนะ แม่น แม่น ยายต้อยเราบ่ ยายต้อยเราเป็นอัน มันบ่ปังเนาะ เออ แกไม่ปัง เราบ่ปัง ยายต้อยนั่นนะ มันได้เหรียญหน่อยอีหลีเด้ แสดงว่ามื้อนี้เราขึ้นเหรียญหนึ่ง <laughs> แสดงว่ายายต้อยมื้อนี้ขึ้นเหรียญหนึ่ง แสดงว่ามื้อนี้เราขึ้นเหรียญหนึ่ง ยายต้อย มันบ่ปังเนาะ โส ลงคลิป 15 16 อ๋อ ลงคลิป 15 16 เบิ่งพี่สิเว้าสู่ฟังโส คือก่อนหน้านั้น พี่ฮู้แล้วว่า พี่ฮู้แล้วว่าเป็นหยังเหรียญพี่จั่งบ่ขึ้น คือก่อนหน้านั้นมันบ่มียอดวิวแหม ของยายต้อย อ้าวเหรอ อ้าว สวัสดีค่ะ บ่าวแอ สวัสดีค่ะ คลิป 15 16 อ๋อ คือพี่ฮู้แล้วว่า กะ มันอาจจะเป็นนำช่องพี่นั่นล่ะ พี่ฮู้แล้วว่ามันเป็นหยังจั่งบ่ สวัสดีค่ะ บ่าวแอ ขอบคุณนะคะ อ้าว นงคาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นงคาน สวัสดีค่ะ อัน ในช่องพี่หรอก พี่ฮู้แล้วว่าเป็นหยังจั่งบ่ เหรียญจั่งบ่ขยับ พี่เคยลงมื้อละ 40 คลิปแม่นบ่ บัดนี้พี่เลยมาเปลี่ยน พี่เลยมาเปลี่ยน พี่ลงน้อย ปากินข้าวจ้า แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อ มาเด้อจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ มันลงหน่อย บัดนี้มันบ่ได้ลงท่อเก่า บัดนี้พี่มาลงท่อเก่า เหรียญพี่กำลังขยับขึ้น นงคาน สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างนงคาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นงคานที่มาส่งกำลังใจเป็นยังไงบ้าง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี ขอบคุณนะคะ พี่เขาก็ไลฟ์สดบ้านใหญ่นี่แหละ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร แม่แวะเวียนแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ไม่เป็นไร เราก็ไปสะสมหลักกิโลต่อไป ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกคน พี่หน่อยจ้า ขอบคุณนะคะ ปังๆ เด้อนงคาน ปังๆ นะคะ ปังๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ พลังใจ พลังบวก พลังซัพพอร์ต ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจคุณยาย การไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น คือเฮาเคยไลฟ์ทุกครั้งนั่นแหละ มีการไลฟ์สดเพื่อหยังวะติ บางครั้งเราก็คิดถึงเพื่อนเนาะ บางครั้งก็สิว่า เอ้า ก็บ่เห็นยายหน่อยไลฟ์สดแน่ ประมาณนี้ก็เลยต้องได้ออกมาไลฟ์ ออกมาไลฟ์เพื่อว่าให้ได้ฮู้ว่า เออ ยายหน่อยก็ยังไลฟ์สดอยู่นะ ป.5/5 โอ้ย ปรบมือ เก่งมากเลย ป๊าด สุดยอด สุดยอด ป.1/5 แล้ว โอ้ย เก่ง เก่ง ตบมือให้นงคาน ปังๆ เด้อ สู้เอา อันไหนก็สู้ เฮาขยันบ่ได้ ขยันเอา ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะนงคาน มิถุนากรกฎา วันที่ 14 กรกฎา เราค่อยสมัครใหม่ ช่อง 2 เราช่องสมัครใหม่ เอาถามนงคานก่อน <coughs> เฮาก็ยังไลฟ์ช่อง 2 อยู่แม่นบ่ ใช่ไหม รอวันที่ 14 รอวันที่ 14 ปุ๊บ เราสมัครใหม่ รอวันที่ 14 แล้วสมัครใหม่ เขาก็จะให้เราผ่านเลยนะ นงคาน จริงๆ เพราะพี่เห็นเพื่อนแล้ว พี่เห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เหมือนกับนงคานนี่แหละ พอถึงเวลาเขาให้สมัครใหม่ เขาตรวจสอบ 2 วันก็ผ่านเลย ก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ ไลฟ์สดไปหลายๆ ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ มีคนเป็นเหมือนนงคานอยู่ พอเวลาวันที่ 4 เขาปลดล็อกแล้ว เขาก็สมัครใหม่ 2 มื้อก็ผ่านนงคาน 2 วันก็ผ่าน ก็เลยลุ้นๆ กับนงคานอยู่ โอ้ อยากให้ถึงวันที่ 14 เร็วๆ <laughs> ลุ้นเด้ พี่ก็ลุ้นนำเจ้าของ พี่ก็ลุ้นกับตัวเอง เขาก็ไลฟ์สดไป พอดีอันน้องเนาะ น้องเขาเป็นคือเจ้าของ พอดีเขาเข้ามาหาพี่ไหม มีหลังบ้านคุยกัน มีหลังบ้านคุยกัน บาดทีนี้ฮอดวันที่เขาปลดล็อกให้ เขาสมัครใหม่เขาก็ผ่านแม่นงคาน นั่นล่ะ เจ้าของก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ เลย ไลฟ์ไปเลย ไลฟ์ไปจนฮอดวันที่ 14 นั่นล่ะ <laughs> บัดนี้พี่ก็เลยว่า โอ้ย จั่งใดนงคานก็ต้องผ่านแท้ เพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆ กับนงคาน พี่หน่อยให้กำลังใจเด้อ ให้กำลังใจ พี่หยัดคือกันแมนแมนแมนบ่าวหยัดก็เหมือนกันใช่บ่าวหยัดนี่คือเป็นก่อนนงคานด้วยซ้ำบ่าวหยัดนี่เป็นก่อนนงคานบ่าวหยัดนั่นบ่าวหยัดก่อนนงคานเดี๋ยวบ่าวหยัดก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะเดี๋ยวเขาก็จะปลดล็อก <laughs> ดีใจน้ำดีใจน้ำสู้ไปเฮาสู้เอาตัวแม่นบ่ก็ซั่นเราต้องสู้เด้เพราะเฮาได้เฮ็ดมาแล้ว คือเราได้ทำมาแล้วเราก็ต้องสู้บ่สู้บ่ได้เพราะเฮาได้เฮ็ดมาแล้ว <laughs> สู้ไปเด้อค่ะเด้อสู้ไป โอ้ยเฮาได้เฮ็ดมาไปแฮงแล้วเนาะแม่นบ่ทำไปเรื่อยๆพี่หน่อยให้กำลังใจเด้อบ้านสามพี่หน่อยเขาก็ได้ สู้ๆบ้านสามพี่หน่อยเขาก็ได้600 <laughs> บ่ผ่านง่ายดอกนงคานยังได้หลายก็พี่บ้านสามพี่เขาก็ได้600อย่างนี้ยังไม่ได้เยอะเพิ่งจะได้600 627บ้านสามพี่น่ะนะพุ่นน่ะนงคานได้ตั้ง1,500แล้วโอ้ดีใจนำดีใจด้วยได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว แต่บ้านนี้พี่โดนๆพี่ก็จังไล่ที่นึงหรอกแต่ช่วงนี้พี่ไล่ทุกมื้ออยู่เพราะว่าหยังวะติยอดวิวมันน้อยฮะยอดวิวมันบ่หลายพี่เลยไล่ทุกมื้อเพื่อได้เปิดค่าการมองเห็นก็ไล่ก็บ่ไล่โดนดอกนงคานพี่ก็สิไล่ประมาณ15หรือ20นาทีก็พอบ้านแต่ละบ้านเลยว่าเดี๋ยวนี้คือตั้งปฏิญาณตนว่าจะไล่ทุกวัน เพราะว่ายอดวิวมันน้อย ขอบคุณนะคะ ขอให้ปังๆเด้อพี่หน่อยให้กำลังใจคือเก่าน่ะล่ะ <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่มาส่งกำลังใจไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเด้อไปจอดให้ตัวเองได้เลย ไปหาพี่นงก่อนนะคะ จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณหลายๆ ที่มาส่งกำลังใจพลังบวกขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะสงสัยพี่เปิดไมค์เออใช่เดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ จ้ารักๆกอดๆสาธุขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยายหน่อยจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะจะลงไลฟ์สดลงไลฟ์สดแล้วก็จะขึ้นใหม่ได้11 ชั่วโมงโอ้ก็ยังดียังดีกว่าไม่ได้เลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะที่มาส่งกำลังใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด้อไปจอดให้ตัวเองได้เลย ไปหาพี่นงก่อนนะคะจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งกำลังใจพลังบวกนะคะขอบคุณนะคะต้องใส่พี่เปิดไมค์
โอ้
ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้ยายหน่อยจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ลงไลฟ์สด
ขอบคุณนะคะ อีก 5 นาทียายหน่อยก็จะลงไลฟ์สด ยายหน่อยจะไลฟ์ไม่นาน <coughs> 81 ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยาย การไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น ก็ทุกคนมาให้กำลังใจคุณยายก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> แต่ช่วงนี้คุณยายก็จะไม่ไลฟ์นาน จะไลฟ์แค่ วันนี้จะไลฟ์แค่ 20 นาที เพราะว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้กันและกัน สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้ว ยายขึ้นรอบสอง <laughs> เจอกันอีกแล้ว ยายขึ้นรอบสอง ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจคุณยาย ขอบคุณที่มาส่งพลังใจพลังบวกนะคะ ทักทายยามเที่ยงค่ะ อ้าว ขอบคุณนะคะ ง่วงมากเลย ขอบคุณนะคะทุกคน ยายหน่อยจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะว่ายายหน่อยไม่ไลฟ์นาน ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาส่งพลังใจพลังบวกให้คุณยาย ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ปังๆนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ